พี่น้องสวัสดีจ้า วันนี้แม่หมายอุดรก็พาพี่น้องมาเลาะป่าจ้าพี่น้อง เลาะป่าเห็ดเผิงหวานพี่น้อง สิได้เห็ดบ่ได้เห็ดเฮาก็เข้าไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศดีมากเลยจ้าพี่น้องข้างนอกลมวีวีเปียกพี่น้อง ย่างเข้าไปข้างในหาเบิ่งเห็ดเนาะ ก่อนอื่นแม่หมายอุดรก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่หมายอุดรนำเด้อจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกซับขอบคุณทุกการรับชมด้วยจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้าขอไปชมกันจ้า พี่น้อง <coughs> พ่อเห็ดเพิงอัน เห็ดเพิงเนื้อเห็ดเพิงท้องอยู่กลางป่าพี่น้องดอกเดียวโคโดแม่เนี่ย หมดหลายบ่ บ่อยากจับพี่น้องอยากใส่มีดตัดเอา เพราะว่าอันนี้พี่น้อง โอ้ย หมดแมงก็หลายพี่น้องเอ้ย เมื่อวานก็บักเห็บกัด จ้ะ งามๆจ้ะพี่น้อง ย่างตั้งไก่แล้วพี่น้อง จะมาพอขามมาอีกฝั่งหนึงพี่น้อง มาพอลายดอกมากเลยจ้าพี่น้อง แต่กระบานบางดอกนี่งามโอ้ยบ่ได้พี่น้อง แต่อันนี้เห็ดอันนั้นพี่น้องเห็ดโรดฟุตโรลลิ่ง พี่ซุ้มหนึ่งพี่น้อง ซุ้มนี้ก็สิบ่ได้อีกแล้วพี่น้องเอ้ยฉันย่างมาอีกฝั่งหนึ่งนะ ฝั่งนี้มีเห็ดพี่น้องฝั่งพุ่นบ่มีเลยเห็ดน่ะ ฉันย่างเลาะเบิ่งแถวนี้ก่อน ข้ามฝั่งมามาพอนี่เลยพี่น้องอัน เห็ดเผิงเนยเห็ดเผิงอัน ท้องดอกหนึงจ้ะ นี่โอตออ้อเลยพี่น้องเห็นปะอันนี้เถาแล้วพี่น้อง ฉันมาบ่ทัน ของเจ้าของ พี่น้องมาพ้อเห็ดหน้าแตกจ้ะพี่น้อง แพรพีชพี่น้องงามๆจ้ะ งามเลยพี่น้อง อันนี้บ่เอาพี่น้องนี่ อันนี้บ่เอามันบานเอาดอกตุ่มๆแซ่บพี่น้อง แล้วก็หั่นแมนพี่น้องหั่น ถ้ากินจ้ะ แล้วก็นี่ก็แมนกำลังเกิดพี่น้องเนี่ย กำลังเกิดจ้ะนี่ อ่อนๆจ้ะโอ้ยคนละอันพี่น้องคนละอัน ขาที่เป็นสีเด้อพี่น้องเด้อ สีส้มๆให้พี่น้องเพิ่งกินได้จ้าพี่น้อง จ้ะแซ่บอยู่นะ แต่บางคนก็แพ้เขา นั่นเนาะพี่น้องเนาะ โอเคจ้ะ ต่อพี่น้องต่อ มีแต่เห็ดอันเดียวพี่น้องทั้งฉันน่ะ เพิ่งหวานก็บ่เห็นพี่น้อง จะแพ้พิษ อ่อนๆเอาอยู่จังสิ อ่อนๆพี่น้องปิดรูไว้ด้วย จ้ะพี่น้อง ขึ้นเขามาสูงนะพี่น้อง ทีละมังซ้ำ พี่น้อง หมายอุดรมาพ้อ Chicken of the Wood พี่น้อง ย่างขึ้นเขาแบบไกลๆเลย หอมมากเลยเห็ดชนิดนี้พี่น้อง แต่มันเฒ่าจ้ะพี่น้อง เพีย มีกวางมีหยังมาแกะกินพี่น้อง เพีย อันข้างใต้ก็แม่นเด้พี่น้อง เพีย อันข้างใต้ก็แม่นจ้า Chicken of the Wood เลยพี่น้องนี่ โอ้ย รู้แล้วว่าเห็ดอันนี้ออกอยู่ไสเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ขอนตายนี่พี่น้อง จ้า ป่ามืดมากพี่น้อง ขอโทษเด้อ กล้องมันอันนั้นพี่น้อง มืดนะนี่ มันบ่มีแดดจ้า พี่น้อง ขึ้นเขามาแบบหอบเลยจ้า มาพ้อเห็ดนางรมน้อยหนึ่งพี่น้องนี่ ทั้งนี้ก็เฒ่าแล้วพี่น้อง มันแห้งจ้า เดี๋ยวเด้อ นี่พี่น้อง ซุมหนึ่ง เฒ่าแล้วพี่น้อง เฒ่าแล้วจ้า บ่เป็นตากินแล้วจ้า ดอกนั้นอ่อนอยู่นะ ไปเบิ่งดอกนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งดอกนั้นก่อน นี่จ้าพี่น้อง กำลังออกซุมนี่ แต่ว่ามันแห้งพี่น้อง มันแห้งเป็นหยังวะติ บ่มีฝนจ้า นี่คันสิเอา เอาได้อยู่พี่น้อง คลิปก่อนพุ้นฉันก็ได้ พุ้นข้างล่างมันก็มีจ้า ข้างล่างพุ้นก็มี แต่พงมันลงไปเอาพี่น้อง พอได้กินอยู่แหม เพีย ถ่ายพี่น้องเบิ่งนำกันจ้า พุ้นพี่น้องเบิ่งลงไป เขาเนินเขาพี่น้อง จ้า พี่น้องพี่จ้า ลมมันอ่อนเลยพุ้นทางพุ้นพี่น้อง บ่รู้ว่าสิลงไปได้จั่งใดพี่น้องพุ้นน่ะ ทางชันมากจ้ะพี่น้อง เมื่อกี้ตัดไปสองกองสิละพี่น้อง ลืมอัดคลิปพี่น้อง งึดหลายบ่ งามๆเลยนะพี่น้อง งามๆเลยจ้ะ อันใดฉันตัดไปแล้วพี่น้องเห็นบ่ อันใดมันอันบ่งามฉันก็บ่เอาพี่น้อง อันใดมันเหี่ยวนะ พี่น้อง ซุมนึงอยู่ใต้พี่ เห็นบ่เนาะ ร่วงแล้วพี่น้อง ดอกอ่อนมัน จ้าพี่น้อง บอกว่าเขาชันมากพี่น้อง บ่รู้ว่าสิเอาได้จั่งใดจ้า ลองไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ลองเบิ่งอันนี้ ชันมากเด้อพี่น้องเด้อ มันทรงตัวยากจ้าพี่น้อง พี่จ้า มันทรงตัวยากพี่น้อง บอกว่าตกลงไปนี่บ่รอดนะจ๊ะพี่น้อง พี่จ้าพี่น้อง งามๆเพื่อพี่ชมพี่น้องพี่น้องเนาะ พุ่นเมืองนางอ่ะห้อยขอนอยู่พุ่นพี่น้อง ขอนหักลงนี่ก็สิล้มลงไปนี่พี่น้อง พี่เห็นบ่ ถ่ายรูปก่อนพี่น้องฉันคงไปบ่ไปบ่ฮอดพุ่นเบิดดอกแก้วพี่น้อง น้องเบิ่งเพีย เต็มขอนเลยจ้า ฉันคงเอาไปได้พูนทางพุ่นออกใหม่ๆเลยพี่น้อง พุ่นเบิ่งทางพุ่นพี่น้องจั่งใดสิเอาได้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ แม่นเบิดเลยจ้า นี่พี่น้อง เขาบอกว่าเอายากมากพี่น้อง ถ้าขอนหักนี่ฉันหัวสักลงไปพุ่นเด้พี่น้องนี่ โพดโพเนาะพี่น้องเนาะ มึงเพียดึงเอาดีกว่าพี่น้อง สักมีดไว้ก่อน นี่พี่น้องว่า ฉันก็บ่แน่ใจพี่น้องเด้อ ฉันก็บ่แน่ใจว่าขอนนี่สิมั่นคงบ่พี่น้อง เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวมันสิตกพี่น้อง เดี๋ยวสิตกลงไปหั่นพี่น้องเอ้ย จ้ะ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ มันคงตัวไม้หักนี่ หลุดด่วนๆเลยนะจ๊ะพี่น้อง อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลาพี่น้อง ฉันเอาแค่นี้เด้อ อันพุ่นคงเอาบ่ได้พี่น้อง เต็มถุงพอดีจ้า พูน แม่นเบิดพี่น้อง เอาบ่ได้จ้าทั้งพุ่น พูนยังออกอ่อนๆพี่น้อง เอาบาดนี่พี่น้อง ลงไปข้างล่างนำกันเนาะ ฉันคงจะได้แค่นั้นนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องลงไป กีฬา เบิ่งกีฬาพี่น้อง มันชันส่ำใดพี่น้องเบิ่ง มันปีนขึ้นมาจ้ะ จังย่านฝรั่งมาด่าฉันอยู่ ขึ้นไปทำไมสิว่าได้ อยากได้อยู่เนาะพี่น้อง พุ่นน่ะ ทั้งพุ่นน่ะ อ่อนๆเลยนะจ้ะ พอดีก็เต็มถุงพี่น้อง โอเคจ้ะ ฉันสิปิดกล้อง ฉันสิลงไปพุ่นพี่น้อง มาหนทางพุ่น ชันบ่ชันน่ะ หันว่าหันจึงขึ้นมาทางหันกับกีฬาพี่น้อง อย่า กีฬาของเขามาอุ่นเด้อ ฉันเอาแค่นี้ล่ะพี่น้อง เสียดายอยู่จ้าพุ่นน่ะ มันสูง ได้ส่ำนั้นล่ะพี่น้องพุ่นน่ะ น่ะเห็นบ่ กีฬาโตนลงมาแล้วพี่น้อง โอเคจ้ะ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง ฉันก็มาพ้อเห็ดอีกชนิดหนึ่งนี่จ้ะ ฮอสอีหยังล่ะพี่น้อง มันที่มันเกิดกับขอนไม้จ้ะ เห็ดชนิดนี้ บางคนก็ว่าคีบสิก บางคนก็ว่ากินได้ แต่ส่วนตัวเราก็บ่เคยกินเลยเนาะพี่น้องเนาะ พี่นะ จ้ะ สองดอก สามดอกพี่น้อง อันนี้อ่อนๆจ้ะ คงไม่เก็บจ้ะ เพราะว่าฉันบ่เคยกินเหมือนกันพี่น้อง เยอรมันว่า essbar ได้พี่น้อง พี่น้องเบิ่ง เห็ดอันนี้ก็ดอกใหญ่ยักษ์เลยพี่น้อง แต่ว่าทากกินหมดแล้วพี่น้องเบิ่งบรรยากาศป่าแต่มีเห็ดเผิ้งหมากพี่น้อง เห็ดมันปูจั่งซี้ ฉันมาอีกคนละป่ากับที่อยู่นะพี่น้อง ที่ฉันเคยเก็บจ้ะ คนละป่าพี่น้องเพีย บรรยากาศ แต่ว่าเห็นดอกเห็ดมันปูทั้งนี้ฉันบ่เคยเห็นพี่น้อง อันเห็ดผงอยู่นี่หยังเนาะนี่เนาะ มันเป็นหยังจ้าพี่น้อง ใหญ่ยักษ์จ้าพี่น้อง ดอกนี่เอาจ้าพี่น้อง เอาจ้า โอ้พี่น้อง เอาจ้าว่าซั่น มุ่นอุ้ยปุ้ยเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เสียดายเนาะ ดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง เหนียวน้ำลายค่ะ